การปลูกผักนะคะเป็นการวิจัยชนิดหนึ่ง ครั้งนี้ปลูกกระชายก็จะเป็นการวิจัยเช่นกัน การวิจัยก็จะพบว่าการปลูกกระชายในครั้งนี้สามารถปลูกในกระถางได้ดีมากๆ ถ้าจะสรุปนะคะ กระชายปลูกในกระถาง7 นิ้วก็มีหัวให้ได้เก็บเกี่ยวกินนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยู่ในเมืองนะคะ FC ที่อยู่ในเมือง ถ้ามีพื้นที่ที่จะวางกระถางกระชาย เราอาจจะปลูกใส่เข่งเล็กๆก็ได้เข่งไม่เล็กมากเข่งขนาดกลางขนาดเนี้ยนะคะ กว้างประมาณ7 นิ้ว 8 นิ้วขึ้นไปนะคะ ปลูกใส่เข่ง แล้วเราก็ปรุงดินนะคะ หาอะไรมารองไม่ให้ดินไหลออกสักหน่อยนะคะ หาวัสดุมารอง เราก็สามารถปลูกกระชายขายได้นะคะ ดีมากเลยกระชายเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้อยู่บริเวณที่มีแสงแดดจัด